สวัสดีค่ะ คลิปนี้วันที่ 8 พฤษภา 2521 นะคะ 2521 ไม่ใช่ค่ะ 2564 21 นี่มันของฝรั่งค่ะ 2021 เดี๋ยวบ้านเรามัน 2564 เนาะลืมค่ะ <laughs> ก็จะมาพูดเรื่อง ประเทศนอร์เวย์ให้ฟังนะคะ หลังจากที่ได้รับการ ปลดปล่อยได้รับอิสระ จากสงครามครั้งที่สองค่ะ วันนี้จะมาเล่าคร่าวๆให้ฟังค่ะ สงครามโลกครั้งที่สองก่อขึ้นเมื่อค.ศ. 1939 และสิ้นสุดลง 1945 8 พฤษภา 1945 70 กว่าปีมาแล้ว คือวันที่ประเทศนอร์เวย์ได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากทหารเยอรมันหรือนาซีในสงครามโลกครั้งที่สอง ทุก 8 พฤษภาชาวนอร์เวย์จะรำลึกเหตุการณ์นี้และจะฉลอง ว่าวันนี้คือวันที่ทหารเยอรมันยอมแพ้ในสงคราม ในสมัยนั้นนอร์เวย์เต็มไปด้วยทหารเยอรมันกว่า 300,000 นาย และวันนี้ 8 พฤษภากองกำลังเยอรมันได้ถอนตัวออกจากเมืองสำคัญสำคัญออกจากประเทศนอร์เวย์ในเดือนกันยาถึงตุลาคม หลังจากนั้น ทางการเยอรมันทางการทหารนะคะ ก็ได้เซ็นส่งมอบประเทศนอร์เวย์ให้กับกษัตริย์ราชวงศ์ในเดือนมิถุนายน 1945 ค่ะ และสืบทอดมาจนทุกวันนี้ และในปี 2010 ทางรัฐบาลนอร์เวย์ได้สถาปนาวันนี้ 8 พฤษภาเป็นวันทหารผ่านศึกอีกด้วยค่ะ เป็นไงคะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ ประเทศนอร์เวย์เนี่ยมีประชากรอยู่ประมาณไม่ถึง 5 ล้านนะคะ เป็นประเทศเล็กๆ แต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตกเป็น เมืองขึ้นของหลายประเทศเลยค่ะ ตอนแรกก็เป็นของเดนมาร์ก แล้วก็มาสวีเดน แล้วก็ถึงมาได้รับอิสระ ในวันที่ 17 พฤษภาคมที่จะถึงนี่แหละเขาเรียกว่าวันชาติของเขาค่ะ แล้วมาดามจะเอามาเล่าให้ฟังเป็นตอนๆไปนะคะ วันนี้ 8 พฤษภาเป็นวันที่ได้รับอิสระที่ทหารนาซี ทหารเยอรมัน ยอมแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ยอมเอาประเทศยกประเทศคืนให้ค่ะ ก็เป็นอันว่า คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วมีอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังเป็นตอนๆไปนะคะ ก็หวังว่าจะได้รับความบันเทิงแล้วก็ได้รับความรู้นิดหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ค่ะ